พี่ชวนผมพี่ชวนผมพี่ชวนผม
เฮ้ยเอาว่ะโอ้พี่เอกกำลังมันเลยอย่างงี้
ผมอยากเล่น
ต้องเข้าไปแจมซะแล้ว
ผม
ไปดิ
ค้นหาห้องแข่ง ทีนี้เราก็รอ
A few moments later.
มาแล้วกดตกลงไปเลย
Two hours later.
มาแล้วในจังหวะนี้เราก็ต้องแย่งไอเทมที่เราต้องการมาโอ้ตอนนี้เขาวิ่งอ้อมกันผมผมผมจะเอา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 อันนี้อันนี้อันนี้อ่ะอ่ะไม่ได้ไม่ทันเอาอันนี้ก็ได้ตีเร็วไป <laughs> แย่งอะไรไม่เคยทันเขาเลยไปแล้วไปเลย เอทรอกของฉัน ในช่วงแรกๆนะครับเราก็จะสู้กับเอ่อเหล่ามินเนี่ยนถูกส่งมาให้เราเอ่อสู้เพื่อจัดทีมไปก่อนนะครับแรกๆว่าเราจะไปแนวทางไหนได้บ้างเอาเป็น รัตติการไหม อ่าผมว่าเราจะเล่นรัตติการแหละผมคิดออกแล้วรัตติการของผมจะมีนี่เซนจูนี่แล้วก็วลาดิเมียร์นั่นเองความสามารถของวลาดิเมียร์คือสร้างความเสียหายแล้วดูดเลือดด้วยนะครับแล้วก็เซนจูนี่นี่จะเป็นการพุ่งชนแล้วก็ stun เป็นเวลาสองวิ จากนั้นจะเพิ่มเกราะแล้วก็ค่าต้านเวทเป็นเวลาสี่วิแต่ของเหล่านี้เราจะเก็บไว้ใส่ให้ยาโซย รู้สึกฝั่งตรงข้ามจะเล่นอันนี้ด้วยหวนคืนนะท่านผู้ชม เอออย่าดึงสิโอ้โห เข้มจัดไม่นะวลาดิเมียร์ของฉันเออเซนจูนี่ชนไปเฮ้ยวลาดิเมียร์ดูดเลือด เฮ้ยเราชนะเราชนะเรามีเกราะนี่ว่าความสามารถของรัตติการนะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างเกราะป้องกันความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดว้า เออตอนนี้เรายังไม่เจอตัวที่ใช่ แต่ว่าเรา roll ได้เรื่อยๆนะแต่ผมจะเก็บไว้ roll ตอนเลเวลสี่แล้วกันนะตอนนี้เลเวลสามมันยังไม่ได้ตัวที่อยากได้เท่าไหร่จัดยังไงดีไหมเอาไวลาดิเมียร์ไว้ข้างหลังตัวหนึ่งแล้วก็แท้งตัวหนึ่งเออ เยี่ยมไปเลยไหนดูคนอื่นซิเขาจัดทีมยังไงโอ้วันนี้ตอนนี้ยังไม่แน่ใจนะว่าคนอื่นจะเล่นอะไรกันบ้างเพราะว่าตอนนี้ยังไม่มีดาวสูงๆไงเราจะสู้กับดาวเล็กๆกันตอนนี้คือทุกทุกคนจะแบบหยิบอะไรได้ก็หยิบนะฮะเพราะว่ายังไม่มีตัวที่อยากได้กัน ดูดมาเลยเออเด้ เออ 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 เออโอ้โหเกือบตายนี่แน่เป็นไงโกรธละสิโกรธโกรธจะเข้ามาใส่เดียวใช่ไหมโอเคนะฮะเอ่อของที่เรามีตอนนี้ รู้สึกว่าก็ดีอยู่นะแต่ว่าเราอยากได้ต้านเวทว่ะเดี๋ยวรอเราได้ยาโซก่อนเดี๋ยวผมเฉลยว่าเราจะเล่นอะไรกันรัตติการไม่ค่อยออกเลยฮะแย่มาก โอเคเอาเซนจูนี่มาแท้งสองตัวเฮ้ยเราไข่ตัวนึงเอานี่แล้วกัน เซตเซต เซต the boss อุ้ยเขาได้ยาโซยแล้วอ่ะเอามาจากไหนอ่ะ ไม่นะเอามันยาโซยเอ้ยไม่ใช่ มันเซตต่อยมันนี่เซนจูนี่ชนเออ stun ไปสองฮะโอ้ยโอ้โห ไม่ทีมของฉันอ้าโอ้โหเขามีสามดาวอ่ะแล้วเขาใส่ item ด้วยอืมเอ้ยเขามีตัวเขาเรียกว่าอะไรนะตัว tier สามเออตัวเงินสามทองอ่ะผมว่าเราเอาทหารม้ามานี่ดีกว่าเอา buff นะครับ buff ทหารม้านั้นจะทำให้เรารับความเสียหายน้อยลงเขามีตัวสามดาวเออเขามีตัวสองดาวสองตัวเลยท่านผู้ชมเรามีแค่วลาดิเมียร์ แต่ว่าเรดิเมียเราคงไม่โดน assassin ล้วงตาหรอกนะ โอ้โหโซลกะครับโซลกะสามารถทำให้ mana เราใช้เพิ่มขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์นะเดี๋ยวอ่านสิใช้เพิ่มขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้โอ้ยโอ้ยแพ้ไปสองรอบแล้วเจ็บมากโอ้โหเลเวลห้าแล้วยาโซยมาแล้วยาโซยมาเลยยาสุโองฉันใส่เพิ่มระยะการโจมตีเข้าไปเอานักสู้มาแทงใส่ไม่ทันเห็นเนี่ยเวลาตายมันจะเพิ่มเลือดให้เพื่อนด้วยนะครับ เราต้องให้ฆ่าทีละตัวไปไม่งั้นมันจะฆ่านานโอ้แล้วได้ตั้งเวทมาสองอันอะไรกันใส่ให้ใครดีอะไรเนี่ยเฮ้ยตะหลิวโอเคเก็บไว้ก่อนฮะไหนดูซิเรามีอะไรบ้างเฮ้ยยาโซยยาโซยโอ้ยแย่ละ ขายแม่งเลย โอเคโอเคครับยาโซยจะช่วยเราได้หรือไม่ อื้ออื้อฟันไปยาโซยโอ้โหมันมีนี่ด้วยครับ ตัวเนี้ยชื่ออ่านยากมากชื่อเลเลบลองอะไรเลบลังอะไรนี่แหละผมจำไม่ได้ สรุปเขาชื่ออะไรกันนะโอ้ยยาโซยไม่นะชนมันอื้อเป็นไงสตันยามาสูสีสูสีเขาเป็นสายฟื้นฟูครับเพราะเขาจะอึดหน่อยแต่ถ้าเราโดนลุมเขาก็แตกอยู่ดีโอเคแก่ไหนกันเชียวโอ้ตอนนี้รู้สึกว่ามันจะกระโดดมาข้างหลังเรานะเราต้องเอา เอาแทงไว้ข้างหลัง สองตัวเลยอะ โดดมาเลยน้องหมาเออเออยาโซเออ ขอบคุณมากขออันนี้หน่อย Shadow Cloak นะครับเป็นผ้าคลุมแห่งความมืดด้วยนะผมเรียกว่าผ้าคลุมผ้าคลุมเขียวโอเคเราเอามานะครับมันจะทำให้เราบวกกับผ้าคลุมเขียวเอ้ยผ้าคลุมอีกอันหนึ่งก็จะได้ ลดความเสียหายเวทที่จะเข้ามา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลบล้างความเสียหาย critical ด้วยนะครับโกงมากบอกเลยเนี่ยโหเขามีสามดาวแล้วไม่กอด โอ้ชนะไม่ได้หรอกเนี่ยอึดมาก ฟันไม่เข้าเลยอุ้ย ดูของเขาดิเยอะมากของเรา ก็ <laughs> เยอะเหมือนกัน เออเอายอมแพ้ไปก่อนครับรอบนี้ แต่ว่าแบบขอค่าให้ศัตรูมันเหลือน้อยๆก่อนเลือดจะได้ลดน้อยๆเอือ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 โอ้โอ้โหโดนไปสี่เลือดหมดนี้มีแค่ยี่สิบเองนะผู้ชมยิ่งโดนเยอะก็ยิ่งเจ็บนะโอเคยาสโอะเลเวลสามเอ้ย tier สองเลเวลสามอะไรวะเฮ้ยลีซินมาเลยเรียบร้อยครับรัติการเราได้โบนัส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตนะครับแล้วก็ความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอาละยาสโอะสู้เขา อืมอืมตอนนี้เราให้ยาสโอะเป็นตัวแบก damage อยู่ซึ่งก็ยากอยู่นะฮะเพราะว่าของมันยังไม่ครบอ่ะของมีชิ้นเดียว อือโอ้ยซันจูนี่เพิ่งตาย โอ้สุดยอดสับไกลมาก ยาสโอะฟันมันฟันแรงมากครับอืมอืมโหสุดยอดยาสโอะเราทำ damage ไป สามพันหกร้อย เลยโอ้โหสุดยอดเราจะเอาแต่รัติการนะครับตอนนี้ นี่ เออ เก็บของมา เฮ้ยทำไมมีแต่ของแท้งเนี่ยโอ้ยโอเคโอเคเอามาเถอะเอาของเต็ม เออ ระหว่างนี้ก็โลหาตัวละครอื่นรอเลย โอ้ยไม่มีเลยฮะไม่มีอันนี้อุ้ยนี่ไง ไหนดูซิเขาสู้อะไรกัน เฮ้ยเซนจูนี่ก็ก็หนาอยู่นะโอ้ยแต่โดนเวทก็เจ็บอยู่ เออยาโซยจัดการยาโซยอุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนโดน ได้เกาะได้เกาะ เฮ้ยชนะว่ะเอาว่ะ โอเครีซินเราเลเวลสามเอ้ย tier สองเลเวลสามอะไรวะโอเครัตติการอีกตัวหนึ่งเราก็จะได้รัตติการ tier สาม <laughs> tier สามแล้ว อีกตัวหนึ่งมีตัวอะไรไหม เอ่อตัวสี่ดาวครับมีโอกาสได้สิบห้าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นโว้ยาก ยากอยู่ โอเค จัดการเยโซอื้อฟันฟันฟันเข้าหรือเปล่ามันหนานะ เฮ้ยใครมันโดดมาวะ นิดาลีจัดการโอ้โหโอ้โห combo นี้ไม่นะ เอื้อ อ๋อ คาม่าครับ carry คาม่าคาม่านักแบกโอเค โอ้โหมีมังกรแล้วเจอมังกรเร็วจังโหเรายังไม่เจออันนี้อีกตัวหนึ่งเลยอะรัตติกาน่ะ โอเคเก็บเงินมาก่อนนะฮะเก็บมาก่อน เซนจูนี่ของฉัน โอเค อือหนาอยู่ตรงนี้ โอเคฮะเยสุโอะเอามาตรงนี้บ้างเอามาไกลๆหน่อยเดี๋ยวตายก่อน ส่วนชิ้นนี้ใส่ให้อะไรดีวะ โอเคเดี๋ยวดูก่อน เยสุโอะตายแน่โดน assassin ล้วงโอ้โห แล้วเราไม่เหลือ damage หลักแล้วครับโอ้โห combo นี้โคตรเกลียดไม่นะ โดนลุมเซนจูนี่อึดมาก โอ้โหเกือบตายดูซิอันดับเท่าไหร่โอ้โหไม่ไม่ได้ ไม่ได้แย่นะอันดับหกอ่ะ <laughs> อันดับสี่แล้วโอเคอย่างน้อยก็ไม่เสียแต้มเราแพ้ครั้งหนึ่งคือเราตายแล้ว โอเคครับเราไม่ต้องสนใจ <laughs> อะไรทั้งสิ้น ไปเลยยาโซยของฉันชิงชัยชนะกลับมาแล้วกันโอ้โหเขาไม่เขามีของสี่ชิ้นที่ไม่ใส่อ่ะดูสิเขารออะไรเขาน่าจะเก่งนะเขาเขาไม่ใส่ของอย่างนี้นี่โดนดูดเออยาโซโดนดูดโอ้ยโดน stun โอ้เขามีเลเวลสามเรายังไม่มีเลยเออตายซะ โอ้โหโอ้โหมอร์เดไคเซอร์ตบแรงมากเอื้อเอื้อแตกอ่าโอเคฮะ hyper roll จบไปแล้ว
จากล่าสุดกล้าได้เปลี่ยนไปหรือยังกล้าได้เปลี่ยนไปหรือยังฮะ
ถึงเวลาช่วงชิง item แล้วขอขอ critical ได้ไหมอ่ะ ขอสนับมือได้ไหมโอเคเดี๋ยวเวลาลงสนาม ไปเลยตะกแตนตำข้าวคลาสสิกเออฟันคอมันเออไอ โอเคฮะ item มาได้อะไรถ้าใส่เข้าไปก็จะกัน ซี ซี สิบสองวิกัน ซี ซี ในช่วงแรกนี่เหมาะกับใส่ให้ตัวแท้งนะเพราะว่าตัวแท้งมันอาจจะอยู่ข้างหน้านะครับซึ่งอาจจะโดน skill ก่อนหรืออาจจะโดนหลังก็ได้แล้วแต่จังหวะของศัตรูด้วย เมื่อกี้เราเล่นรัตการแล้วเราเล่นลุงอรุณมั่งรอบเนี้ยคิดว่าไงท่านผู้ชม เออเรา roll ได้เต็มที่เลยนะครับสมชื่อโหมด hyper roll roll แบบบ้าบอคอหอยพอก ไปเลย ปาดคอ ปาดคอหอย ทุบเออตำหัวมัน โอ้ย โอ้ยอย่าพึ่งอย่า stun หมูเออ อืม เป็นเป็นไรเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวคาซิกจะชนะความสามารถของรุ่งอรุณลืมบอกไปเลยนะครับว่าเมื่อเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะ heal เลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทุกครั้งที่เกิดการ heal เนี่ยเพื่อนร่วมทีมจะได้รับโบนัสความเสียหายเพิ่มจะสร้างความเสียหายเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับทุกครั้งที่เกิดการ heal เกิดขึ้น ก็คือถ้าเพื่อนไม่ใกล้ตายกูก็ไม่เก่งเข้าใจป่ะ <laughs> จ้าเอ๋วูเจอเจ้านรกอืมตายซะตรงหลังอ่ะชื่ออะไรนะซิก ซิกที่มีตัว S เป็นซิก นี่แน่ซิกเลยเป็นไงนะเฮ้ย return ว่ะมอมมี่ return โหเกิดใหม่สองรอบอืมตายซะ เกิดใหม่หลายตัวตัวละรอบโอเคเดี๋ยวเพิ่งตายนะโอ้ย ชนะยากว่ะ เฮ้ยเราฮิวเราฮีนเราไม่ตายครับ อย่าเพิ่งทุบ มันไม่เก็บไปทุบตรงนั้นว่ากากัสโอ้ยเนี่ยกากัสมันกระจอกตรงที่มันแบบ เสียเวลาตอนดื่มเหล้านี่แหละฮะ เออเราใส่เพิ่มได้อีกตัวหนึ่งเหรอแต่ตอนนี้เรามี item อ่ะเอา mana แล้วกันนะ เฮ้ยเอานี่ดีกว่าเบียบซอสดาบเพื่อนรักโอ้ย เอ้ยอยู่คนเดียวอย่างนี้แหละโดนโดนเออเออ double kill สุดยอดเลยคาซิกของฉัน โอ้ยโดนหมาข่วนทุบหัวมันโอ้ยโดน stun ข้างหลังนี่เรามีอะไรโอ้เรามีโสลกานี่ฮีนเออ ยอดครับเรามีตัวซีซีอยู่ส่วนคาซิกก็ตีไปตีไปข่วนหัวไปฟันไปด้วยเอ้ย ไม่เป็นไรฮะไหวอยู่เออขอบคุณมากเลยไปซะเจ้ามังกรผลไม้ เอาคาซิกมา อุ้ยเราได้กองทัพทหาร ลุงอรุณระดับสองตัวนี้จะเป็นไรเว่นนะครับความสามารถก็คือ stun ศัตรูรอบๆแล้วก็จะทำให้ damage แรงขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ในแปดวินาทีก็ดีนะแต่ว่าไม่รู้จะใส่อะไรใส่อันนี้แล้วกันใส่นี่แหละใส่ไปเถอะ hyper roll เฉยๆแน่เล่นเอามันอืม อืม จิ้ม stun ไปดิ ฟันไปดิฟันไปดิ อืม อืมอืมฟันฟันอืมฟันแรงอยู่อืออือ stun ไปอีกฟัน โอเค ฟัน อย่าโยนนะอ้อเออ นี่เรียบร้อยสุดยอดแบกไปคาซิกคาซิกแบกมาแล้วน้องหิน เราใส่ตัวเพิ่มได้อีกตัวหนึ่งเหรอเออเรายังเรายังสุ่มไม่ได้เลยอ่ะ นี่ไงทวงแค้น เราได้ตัวที่ไม่ต้องการมาแล้วก็ขายทิ้งไป วูเราได้สนับมือมาได้ของชิ้นเดียวเองเลย โอ้ได้น้อยจังหุยตะหลิวหลากหลายเดี๋ยวนะต้องใช้เลือดฮะโอเค เราต้องใช้เข็มขัด เข็มขัดที่เพิ่มเลือดมาเสริมให้กลายเป็นรุ่งอรุณเดี๋ยวนะมือสังหารมีตัวอะไรบ้างเนี่ย โอเคโลไปเลยฮะไม่ต้องสนใจอะไรทั้งนั้น มาแล้วเจอใครเนี่ย เจอกับน้องม้าเหรอโอ้รู้สึกว่าเลือดเขายังไม่ลดเลยนะ เดี๋ยวเราทำให้เลือดลดให้โอ้ยโดนโยนมาอะไรกันอือลดลดมานาไปลดการใช้มานาเพิ่มการใช้มานาฟันไปหนึ่งโอ้ยสุดยอดโซลกะแรงมากเฮ้ยเราอาจจะแบบใส่ของให้โซลกะนะคิดว่าไงอะ แรงมากเลยอ่ะอือสุดยอดเป็นไงน้องหมาเจ็บไหมน้อง เลเวลหกแล้วเจอกับน้องหมา โอเคมือสังหารเราไม่ค่อยได้ใช้หรอกเจอน้องหมาเนี่ย กากัดมาไว้ข้างหน้าตัวเดียวก็พอ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เนี่ยลีอยู่ข้างหลังนี้ก็โดนหมาฟัดตายดิเอื้อ โอ้ย เนี่ยลีบอกเอากูมาฆ่า เฮ้ยมันไม่มีเลือดให้เราเลยนะเนี่ยนะเราจะต้องใช้มานาเลยนะเนี่ย เอานี่แล้วกัน เสริมเวทเพิ่มเวท เพิ่มเวทสิบหน่วยนะครับน้อยมากเลยเดี๋ยวนะเราเจออะไรบ้างอืมเราเจออันนี้คู่คิดคู่แค้น เขาเล่นอะไรอ่ะคนเนี้ยคนนี้คือตัวอะไร เขาเล่นรัติการฮะซึ่ง combo เขาแปลกมากเลยเขาใส่อะไรวะ ผมว่าเขาหยิบอะไรได้ก็หยิบแหละจังหวะเนี้ยอือเรียบร้อยเจอโสไป อืมทิมตา นี่ ตายเนาะตายเนาะไม่ใส่ของอะตายเนาะดูดูดูเขาเก็บของอะไรเยอะแยะไม่รู้ โอ้ก็ยังไม่ได้อีกฮะ เอาดาบก็ได้เอาดาบไปแหละ ใส่อันนี้ให้โซลกาดีกว่านี่ไอ้คาถาเวท โซลกาลูกรักของพ่ออืม ไรเวนก็เอานี่ไป ฟันไปลูก stun มันไปลูก ฟันไปลูก โอ้ยโอ้ยไรเวนแตกไม่เป็นไรเรายังมี assassin ที่อยู่ข้างหลังปาดคอมันลูกอืมโอ้ยเฮ้ยแพ้นะแพ้นะ ตุ้มโอ้ยแรงแรงมากโซลกะแรงมากอืมชนะนะอืมนี่นี่โซลกะ damage อันดับสองเลยใส่โซลกะไปสองตัวเลยเพื่อความปั่นแล้ว assassin ไปอยู่ข้างหน้านี่ไงแล้วแทงอยู่ข้างหลังลืมจัดทีมอีกแล้วมัวแต่พูดขอเลือดหน่อยครับ ไม่มีเลยครับน้ำตาจะไหล ไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรมีอะไรก็ใส่ไปครับ hyper roll อย่าไปใส่ใจ เราสู้กับไก่แล้วต่อไปก็เป็นมังกรนะสิ สงสัยเราต้องเล่น comp อื่นแล้วว่ะเราเล่นลุงอรุณก็แปดตัวไม่ทันแน่ๆเลยเพราะมันไม่มีเลือดให้เลยอ่ะแล้วเจอใครล่ะเนี่ยโอ้โหไอเวิร์นจะเรียก golem ยักษ์ออกมา อืม เลียวน่าครับอึดมากตัวนี้ โอ้เราแพ้ละ โอ้โอ้โอ้ โอ้แข็งแกร่งแข็งแกร่งไหนดูซิเขาเล่นเอ่อตัวอะไรบรรเทาเหรอผู้บรรเทามาแล้วร่างทรงของฉัน เอ้าไม่ใช่ นี่ สุดยอดคาม่า assassin <laughs> คิดยังไงคาม่า assassin นะผู้ชม ขายไปเลยเนี่ยแทงไปข้างหน้าสิครับเออ โซลกาสองตัวไปเลยไปเลยลูกพ่อ มือสังหารคาม่าไปอยู่เลยตรงนั้นวะ ศัตรูถึงกับงงเลยทีเดียวเชียวเอาไอ้นี่ให้ตายเนี่ยเออไปเลยคาม่า ยิงพลังเวทใส่มันอื้อ เรียบร้อยเรียบร้อยหน้าสั่นมังกร drop อะไรเนี่ย อันนี้เหรอ ไอ้ไอ้ดาบไอ้ดาบเนี่ย ไหนดูซิตัวอะไรทำ damage รู้ไรเว้นแรงอยู่นะนี่ไงไอเวิร์น ยืนให้หน่อยไอเวิร์นยืนให้แป๊บหนึ่งดิโซลกาเราจะอันนี้แล้วอ่ะจะสามดาวแล้วคาม่าก็ ไปล้วงหลัง <laughs> ส่งคาม่าไปล้วงหลัง ไหนซิโอ้ตัวหลังเขาน่ากลัวอยู่นะส่งไปถูกแล้ว โอ้ยโดนโยนโอ้ยโยนมาไกลจังเอาเลยลูกพ่อเออแหละโซลกาสุดยอดไอเวิร์นแทงไปกากัสเดี๋ยวเพิ่งตายกากัสฮิวไปก่อน ฮิวไปแล้วเหรอ แล้วคาม่ายืนโคตรนิ่งโอ้ยโอ้โหแรงมาก อือสุดยอด เมื่อกี้โซลกาใช่ไหมลูกพ่อขอบคุณมากพ่อรักลูก <laughs> อ้าวน้องมังกรเอ่อแก้วแก้วมังกร น้องแก้วมังกรจะตายแล้วโอ้ล้วงไป assassin ของฉัน โอ้อุ้ยเฮ้ยเข้มมาก hyper roll เราเข้มจัง อืม เล่นธรรมดานี่ไม่เข้มอย่างเงี้ยเนี่ย hyper roll นี่อย่างเข้มเออ ลาก่อย อืมโดนหก damage อะ เฮ้ยเลเวลเราแรงอยู่นะเราใส่แบบเราใส่ item คุ้มอยู่หรือมันแรงเพราะ item อะ โอ้ทำไมเคสเขาสร้าง damage ตั้งห้าพันหกนะเราเรากลุ่มชัยอยู่ตอนนี้ อุ้ยน้องน้ำนี่เขาเก่งจังวะ เขาได้ฟื้นฟูครับเราได้อะไร อันนี้มาใส่ไข่เดี๋ยวเนี่ย โอ้ยโซลกาเราตาย ไม่เป็นไรเรามีแท้งอยู่ นี่ไงเอาเดซี่ไปสู้นี่ทุบเลย ฮิวฮิวฮิว สวยดูสิอุ้ยกาเรนกาเรนว่ะ ขายอะไรอะของเต็มเหรอ
Every life.
กาเรนกาเรนใส่ให้กาเรนสิไปเลยยืนหน้าไปเลยลูกพ่อนี่ดาลีแรงเหรอวะ นี่นาลีนี่นี่ดาลี นี่ดาลีไม่แรงหรอกใส่นี่แทนแค่นี้พอ แค่นี้น่าจะรู้แล้วนะ โลดีกว่าโลเล่นเฮ้ยเอาวะกาเรนวะ หายทิ้งนี่ดาลีอ่ะ เอาละสู้ไป เฮ้ยโอ้โหเรียวหน้าหนามาก หนามากโอ้ยอือกาเลนแทงไปก่อนลูกพ่อ ปันไป หนาแค่ไหนกันเชียวฮะ หนาแค่ไหนเชียวเฮ้ยมันไม่ตายเลยนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไหวอยู่เออ เออเอ้ยหนาแค่ไหนกันเชียว สามัคคีคือพลังไงคาม่าสามดาวเยี่ยมไปเลย มาแล้วโซกาสามดาว แข็งแกร่งสุดในย่านนี้ กาเลนสองตัวเลยว่ากากัสเราอันนี้เราอะเราจะใส่ซื้อมาทำไมวะแฮมเมอร์ดินเจอร์เอาเราเอาฟื้นฟูเฉยๆเฮ้ยแต่ฟื้นฟูเรามีเกินไปตัวหนึ่งว่ะเกินตัวอะไรมาบ้างเนี่ยไอเวิร์น งั้นเราก็ต้องเอาอัศวิน เอาอัศวินมาหรือไม่ก็ทวงแค้น เออสุดยอดเลยกาเลนเราใส่กาเลนไปสองตัวเลยเนี่ย stun หมู่อืม เฮ้ยกาเลนมัน stun ป่าวะ ไม่รู้อ่ะ โหโคตรอึดอะ อึดมากเราชนะแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยสุดยอดไลเว่นอึดมากไลเว่นก็อึดเหมือนกัน ตีแรงด้วยอืมลาก่อยปาบ อ้าวเหลือน้องน้ำฮะเจอกับใครไม่รู้ ตาย <laughs> เขาตายทีมเมื่อกี้อ่ะเขาไม่ได้สู้กับผมชนะเขาไม่ได้สู้กับผมแพ้นั่นแหละ เย้แชมป์ใสๆเต้นด้วยนี่ สวยฮะเยี่ยมไปเลย เฮ้ย up rank เหรอ green tier อืม tier เขียวบวกไปสองร้อยเนี่ย เราชนะได้ครับรุ่งอรุณของเราเป็นไงกันบ้างครับสำหรับเกม Teamfight Tactics นะครับเอออันนี้เขาไม่ได้จ่ายนะครับเขาไม่ได้จ่ายแต่เราก็จะพูดชื่อเกมเพราะว่าเราเล่นเกมนี้มานานแล้วจริงจริงๆก็เล่น L มานานแล้วแหละแล้วก็ทีมนี้เกมนี้มันมาทีหลังไงเออแล้วก็เบื่อเล่น L เพราะว่าขี้เกียจมานั่งเล่นเกมยาวๆแล้วก็จริงจังนะครับก็ทีมนี้มันเกมนี้มันคือก็จริงจังอ่ะ คือถ้าเล่น rank ก็จริงจังอยู่แล้วก็มันไม่มันมันชิลไงมันเล่นมือเดียวได้ใช้เมาส์เล่นอย่างเดียวนะครับช่วงนี้คีย์บอร์ดมีปัญหาด้วยก็เลยไม่ค่อยอยากเล่นเกมอื่นนะครับอยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยเกมผีเกมพงอะไรก็ว่ามานะฮะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย